ใครยังไม่เคยมีโชคให้มาขอท่านดูเทพสายนรกนามว่าเห่าจื้อเอียะอยู่ในมุมลับๆภายในวัดมังกรหรือเล่งเน่ยยี่ที่เยาวราช คนสมัยก่อนที่อยู่แถวนั้นมักจะขอราบรอยหรือเรื่องการแข่งขันให้ได้ชัยชนะ เมื่อท่านไปวัดมังกร เข้าประตูวัดจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ สังเกตต้นไม้ใหญ่สีแดงๆชัดเจนมาก วิธีง่ายๆ หนึ่ง ให้ทำบุญใส่ตู้แปดบาท ในบริเวณวัด จุดไหนก็ได้ตู้ไหนก็ได้นะครับ สอง นำกาแฟดำมาวางตรงหน้าท่าน สาม ให้เริ่มไหว้จากป้ายด้านหน้าก่อน เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ ให้ท่านสงบจิตผ่อนคลาย ไม่ต้องรีบ เมื่อมีสติดีแล้ว ค่อยบอกชื่อนามสกุล พร้อมอุทิศบุญ แห่งทานที่ท่านได้ทำ ให้ต่อเทวดาเจ้าที่ ขอท่านช่วยเปิดทางรับโชค ให้สมหวังในสิ่งที่ขอในวันนี้ สี่ แล้วเดินมาไหว้ขอราบรอยกับท่านเห่าจื้อเอียะ ตั้งสติให้ดีไม่ต้องรีบนะครับ แล้วบอกชื่อนามสกุล อุทิศบุญ พร้อมยกถวายกาแฟดำ ขอจากใจไปตรงๆเลยนะครับว่า วันนี้มาพึ่งบารมีท่าน มาขอราบรอยในวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหก หรือวันที่เท่าไหร่ก็บอกท่านไป อย่าขอแบบมีเงื่อนไข เมื่อท่านสำเร็จสมหวังก็ค่อยกลับมาไหว้ขอบคุณ และบอกต่อถึงบารมีท่าน บอกต่อๆกันไปว่ามาขอเราได้ ไหว้เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว ไหว้ให้รู้หมู่ให้เป็นตัวเฮงจึงเกิดนะครับ